การไปแอ่วเมืองจีนของผมในทริปนี้ทำให้ผมได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เปิดโลกใหม่ๆ ได้เห็นการพัฒนาของประเทศจีน สมกับคำร่ำลือเล่าอ้างว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่บ่ธรรมดาแต้ๆเลยครับ หนึ่งในหั้นก็คือนั่งรถบัสโดยสารลอดอุโมงค์ที่มีความยาวประมาณเจ็ดกิโลเมตร บางอุโมงค์ก็มีความยาวสี่กิโลเมตร จากสถานีรถไฟความเร็วสูงไปยังเมืองเฉิงตู และจำนวนอุโมงค์ติดตางรัฐบาลจีนสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังเมืองหนึ่งนั่น มีจำนวนอุโมงค์นักขนาด อุโมงค์แต่ละอุโมงค์ก็ซื่อแซด มีการแปลงอุโมงค์ทะลุดอยแบบว่า ปะดอยที่ไหนก็เจาะดอยที่หั้นเลย ป้นจากดอยก็แปลงถนนลอยฟ้า บ่มีเลยครับ ตีถนนจะโค้งแบบบ้านเฮาแต่เลยนะ เป็นจะได้มาพอกับผมครับ ดอก โอ้ยังแบบพ้นเลยนะ ยาวขนาด ว้าว ทะลุดอยแล้วครับ ออกมาทางนอกแล้ว โอ้ นี่ ออกมาก็ แต่ตอนนี้หกโมง หกโมงปลาย ยังบ่มืดดีเตื้อ แต่ก็ใกล้ค่ำแล้ว เป็นถนน หกแปดหนึ่ง นั่นนะครับ ทางขวา ทางขวามือติหันนั่นก็จะเป็นถนนเส้นใหม่ นั่นแหละครับ ถนนที่มันกำลังทำมัน โอ้ หรือเปล่า โอ้ อันนี้ จี หกห้า จี หกเก้า อันนี้จะเป็นทางแยก จี หกห้า จี หกเก้า อืม อ๋อ เป็นได้บ้างครับชาวมูจจุม บรรยากาศของถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ของเมืองจีนนี่ เด็ดขนาดเนาะ มีสองเลน แล้วก็ อ่า ถ้า จี หกห้า อยู่ทางซ้าย จี หกเก้า อยู่ทางขวา หนานเฉิง อันนี้เป็นจะจำกัดความเร็ว เอ่อ แปดสิบ กับ หนึ่งร้อย วันนี้ผมสองปันได้มาหัน เอ่อ เมืองจีนก็ต้องขอบคุณ คุณต้อมแอมไฟทราเวลติดจวนมาแอวเด้อ ขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆได้เปิดประสบการณ์ การเดินทางบนถนนเส้นทาง ไปเมือง เฉิงตู โอ้ อันนี้จำจะจมครับ อันนี้เป็น ทางลอดอุโมงค์ที่เมืองจีนเพิ่นเพิ่นสร้างไว้ทะลุ ดอย โอ้คือเป็นเส้นตรง ยาวขนาดครับ อันนี้เป็นทางหลวงกำลังจะไปเมืองสงชิ่ง มาสังเกตดู ตะกี้ผมหันทางที่มันทะลุดอยอุโมงค์นี่ยาวขนาดเลยอ่ะ ยาวหลายกิโลอ่ะ โอ้โห อันนี้บรรยากาศครับ เป็นทางหลวงที่จะไป เมืองสงชิ่ง ครับ มาพอบรรยากาศทางหลวงของเมืองจีนกันเนาะ ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน ชื่อว่าประเทศจีนนี่มันต้องโอ้สุดยอดอยู่ละ ที่หันหันนี่บัจเจหมอกบัจเจควันเด้อเป็นหมอก เอ่อไกด์บอกว่า แถวๆนี้นี่หมอก สามร้อยหกสิบห้าวันนี่หมู มีถึง ตลอดเกือบทั้งปี มีบรรยากาศ และเก็บมาฝากจมูกจะจุ่มพอกัน พอบรรยากาศสองข้างทางแล้วมันก็ม่วนงามเลยนะนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมง ตรงที่เมืองจีน บ้านเฮาก็ห้าโมงเนาะ
อุโมงค์นี้นะครับเจ็ดร้อยเจ็ดพันสิบ ร้อยยี่สิบเมตร
เจ็ดพัน
หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรความลึก
ใช่
อุโมงค์ตัวนี้นะครับ
ใช่
อ๋อโอ้ เท่ากับเจ็ดกิโล
ใช่ครับ
เจ็ดกิโล
เจ็ดพันสิบหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับเจ็ดกิโลกว่า ดูดูดูนะครับมาดูอุโมงค์เส้นนี้ยาว ยาวที่สุดก่อน
ไม่ครับ ยังยาวมียาวกว่านี้
ยาวกว่านี้อีก แต่ตอนนี้คือจำว่าจะจุมพอว่าบรรยากาศของอุโมงค์ที่เป็นคนจีนเมืองจีนเป็นตัดทะลุดอยเนี่ย มันอลังการขนาดไหนช่วยและย่นระยะ ระยะเวลาได้ดีขนาดไหนสุดยอดเลย แล้วนอกจากนี้เพิ่นก็จะมีสองข้างนี่เพิ่นก็จะมี ไฟบอกแล้วก็มีจุดหลบภัยตัวเอง เท่าที่ผมหันนะ มีถังแก๊สโดยมีโทรศัพท์ฉุกเฉินตัว นะมีถังแก๊สอยู่ หมายความว่าถังแก๊สดับเพลิง ในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุแล้วมี ถังดับเพลิงประจำ มีทางออกตัว ดูนะครับ ยาวก่อเจ้ามู ถ้าเป็นรถเมืองจีนนี่เพิ่นขับช้าเพิ่นจะให้อยู่เลนขวาสุด